สำหรับโรคไฟฟ้าหัวใจนะครับ เรามาทำความเข้าใจกันสักนิดหนึ่งง่ายๆสั้นๆนะครับ ว่าหัวใจเราเนี่ย เขาก็เหมือนเครื่องมือหนึ่งก็คือเหมือนปั๊มน้ำนะครับ ที่ต้องมีไฟฟ้าในตัวเองครับที่หัวใจของคนเราเนี่ยจะมีจุดกำเนิดไฟฟ้าสำคัญอยู่ตรงบริเวณที่ผมชี้นะครับวาดเป็นรูปง่ายๆสั้นๆ ก็คือเป็นรูปนี้ครับ เห็นว่าจุดแดงจุดเริ่มต้นก็คือจุดบริเวณนี้ครับ นะครับ ไฟฟ้าหัวใจจะส่งสัญญาณออกมาในอัตราประมาณ 60-80 ครั้งต่อนาที ในเวลาที่เราออกกำลังหัวใจก็จะเต้นเร็วขึ้น ในเวลาที่เราพักผ่อนหัวใจก็จะเบาลง อาจจะอยู่ประมาณ 40-50 ได้นะครับในบางคน ไฟฟ้าหัวใจที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันจะมีลักษณะผิดปกติก็คือไอ้จุดกำเนิดที่มันเคยจุดส่งสัญญาณมานี่นะครับจากห้องบนเนี่ยส่งมายังห้องล่างให้ห้องล่างทำงานเป็นจังหวะ ห้องบนบีบ ห้องล่างบีบตาม จะไม่มีการบีบพร้อมกัน หรือว่าจะไม่มีการบีบต่างคนต่างบีบนะครับ หรือว่าจะไม่มีการสั่น ไม่เป็นจังหวะ แต่ว่าภาวะหัวใจผิดปกตินั้นเกิดจากการที่มีจุดกำเนิดไฟฟ้าหัวใจเกิดขึ้น อาจจะมีจุดกำเนิดเกิดขึ้นที่บริเวณห้องบนก่อนนะครับ เป็นจุดเล็กๆขึ้นมา เหมือนโรงไฟฟ้าเถื่อนที่ปล่อยพลังงานไฟฟ้าออกมาทำให้หัวใจห้องบนเต้นก่อนเวลาอันควร หรือว่าหัวใจห้องล่างปล่อยจุดสัญญาณออกมา เต้นผิดจังหวะ เต้นแทรกขึ้นมา ก็จะทำให้คนไข้มีอาการ ใจเต้นผิดจังหวะ รู้สึกจุกแน่นลำคอรู้สึกหัวใจมันเต้นกระตุกกระตัก บางครั้งหัวใจของคนเรามีภาวะไฟฟ้าหัวใจที่เต้นรวนมาก ที่เราเรียกว่าการสั่นพริ้ว เหมือนคนที่อยู่ในภาวะที่หนาวจัดนะครับทำให้ไฟฟ้าหัวใจเนี่ยแทนที่จะบีบตัว หัวใจห้องบนแทนที่จะบีบตัวนะครับ ก็เกิดอาการสั่นนี้ครับพอเมื่อมีอาการสั่นสักครู่หนึ่งนะครับ หัวใจเนี่ยก็จะมีโอกาสเกิดลิ่มเลือดเกิดขึ้น นี่ก็คือเป็นภาวะที่มีความอันตรายอย่างยิ่ง ลิ่มเลือดที่ก่อตัวขึ้นที่หัวใจห้องบนเนี่ยนะครับ ถ้ามันก่อตัวขึ้น มันอาจจะหลุดไปยังอวัยวะสำคัญ โดยเฉพาะเช่นที่สมอง เส้นเลือดสมองอุดตันเกิดเป็นอัมพฤกษ์หรืออัมพาตได้ เพราะฉะนั้น หัวใจสำคัญที่ในการรักษาโรคของไฟฟ้าหัวใจคือ ต้องรู้ตั้งแต่เริ่มต้นและรักษาให้ทันท่วงทีครับ